สวัสดีครับพวกเรา The Snack ครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่สระว่ายน้ำของบ้านร้างแห่งหนึ่งไม่ใช่ล้าง
บ้านร้าง
ไม่ล้างสิกูก็พูดไปเรื่อยนะ เราจะมาเล่น AmongUs แต่เล่น AmongUs ใต้น้ำกัน เฮ้ยเป็นเจ้าแรกในโลก
เฮ้ย
กติกามีอยู่ว่า
ว่า
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
กติกามีอยู่ว่าเราจะต้องตั้งชื่อตัวละครของเราเป็นสี
อ้าว
เอา
ห้ามให้ใครรู้ว่าเราจะใช้ชื่อเป็นสีอะไร เก็ตท่าปะเป็นภาษาอังกฤษนะมึงเข้าใจไหมเนี่ยมึงเข้าใจไหม
เข้าใจอยู่ แล้ว
ตัว หัวนม วิน่ารัก เราจะตั้งชื่อเป็นสี พอเสร็จแล้ว ตอนเล่นปกติ
อยู่
บัฟกันนู่นนี่นั่นกลัวอะไรกันได้ปกติ แต่ห้ามพูดชี้นำว่าใครเป็นฆาตกร หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ฮอลแบร์บัช
Impostor
ก็ impostor ไงเมื่อกี้
เราจะมีสิทธิ์พูดว่าใครเป็นคนฆ่าได้อย่างเดียวก็คือ ตอนดำอยู่ใต้น้ำ
โอ้ แล้วมันจะคุยรู้เรื่องเนี่ย
ถูกฆ่าปุ๊บจะต้องลงไปชี้แจงไป
ใช่ discuss กันคืออยู่ใต้
น้ำ
โอเคครับงั้นลาไปก่อนครับผมพร้อมแล้วครับ
ครับพี่
ยังไม่ทันเล่นเลย พร้อมไหมพี่
อ้าวผมพร้อมมาก
ผมพร้อมมากมา
ผมพร้อมมากผมพร้อมมาก
พร้อมพร้อมพร้อมมา
ใครคือ impostor นะฮะเรามาหากัน
ดูทรงแล้วตัวสีแดงไอ้ลองกองเนี่ยซีกองเนี่ย
ไวโอ
ชีอานชีอานชีอาน
ชี คือสีอะไรวะเอาเชี่ย
เฮ้ยอย่ามองจอกันดิ
กูเอาเวลาไหนไปมองมึงไงโอ้ ลาลา
ไม่ได้อ่ะ
ไอ้เหี้ยวิ่งตามกูแล้ว
มันทำอะไรกันยังไงอ่ะายไฟอะสายไฟอะ
ส มันต้องลากดึงใครไว้เลยใครใครใคร
สีแดง
ลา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 
ใครตามผมเนี่ย
ไม่เดินไปไอ้ใครอ่ะไอ้ อย่าเดินตามดิอย่าตามอย่าตามอย่าตาม
ผมขอมุ่งมั่นกับการทำภารกิจ โอ้โห เฮ้ย กูเก็บภารกิจไป2 ดอกแล้วนะ
เฮ้ย มึงใคร
เก็บภารกิจ เฮ้ย มี dead body
มี dead body มีคนตาย
เราต้องลงน้ำใช่ไหม
เดี๋ยวแยกออกไปก่อนเลย
ใครตาย
ใคร
โอ้
ย
ผมรู้แล้ว ผมเห็น
เฮ้ยไปคุยในน้ำไปคุยในน้ำ
ต้องคุยในน้ำ
มาพร้อม
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เฮ้ยได้ยินผมไหม
ได้ยินกูไหม
ผมได้ยินพี่อยู่
กูได้ยินเสียง เนี้ย
เฮ้ย
ขึ้นมาห้ามพูดแล้วนะ
กูเดินไม่เจอไอ้ตัวนี้เดี๋ยวต้อง
เฮ้ยห้ามพูดแล้วโหวตเลยโหวตเลย
กูว่ากูไม่เจอตัวนี้กูโหวตตัวนี้
เจอตัวไม่เจอตัวนี้
เฮ้ย skip โหวตได้นะถ้าไม่มั่นใจ
ไม่กูมั่นใจ ไม่มีใครไว้ใจใคร
ไว้ใจไม่ได้
ไว้ใจใครไม่ได้เลย
ไปด้วยรอด้วย
ไปด้วยเด้ไปด้วยเฮ้ยเราเกาะกลุ่มกันไว้เว้ย
ไป
เกาะกลุ่มกันไว้เว้ ไม่โหวต
เอาวิ่งเป็นวงกลม
ไปทำภารกิจกันดีกว่า เฮ้ย ใครวะเนี่ยอย่าเดินตามกูมานะขอร้องแหละ
น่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 
เฮ้ยมือเปียกอะเดินไม่ได้
เดินไม่ได้
น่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  อย่ามาอย่ามาอย่าอย่าอย่า นี่วนกันอยู่อย่างเงี้ยนะ ไปห้องอื่นกันแล้วเนาะ
เฮ้ย อย่าอย่าอย่า
เอ้ยฉลับ วิ่งวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ไปใส่แว่น
เฮ้ยมา
ใครวะ
หนึ่ง
2 3
บอกตรงนะ พูดอะไรยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ได้ยินวะ
เอาโหวตครับโหวต
อุตส่าห์พูดใช้ขนาดนี้
เอาโหวตโหวตโหวต
ไปครับโหวตนะ
ไปหมดแล้ว
นี่
กูเห็นตัวนึงมั่นใจ
เฮ้ยไอ
เดิน
กูมั่นใจว่า
ไอพิงค์ทำไอแบ็คไอแบ็ค ไอ้ยูยูยู ยู
วิ่งตามมาดิ
เอ้ย
โอ้มากันใหญ่เลย
ทำไมต้องตามมาด้วย
มาดิ
มาทำไม
มาดิมึง
ตามมาทำไม
รวมไว้รวมไว้รวมกันไว้รวมกันไว้
รวมกันไว้รวมไว้ดีกว่า
รวมไว้เฮ้ย
รวมกันไว้ดีกว่า
กูว่าไอ้พิงโป่งไอ้ yellow โป่งไอ้ violet เนี่ยน่าสงสัย ไอ้ violet เนี่ยน่าสงสัย
มันมีแค่สี่มันหายไปหนึ่งเว้ย
หายไปหนึ่งเว้ย
หาย
ไปหายไปโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว
กูว่าไอ้พิงอ่ะไอ้พิงอ่ะคือพี่ปิงกู
กูว่าใช่มาพร้อม
หนึ่งสองสาม
เต
ตักเตงเลย
เตงเตง
ดูกี้ใช่ไหม
ปิ๋ว
รถ
ไปแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
แพ้แล้วมั้ง
กูว่าน่าสงสัยไอ้พิงกูว่าไอ้แบ็คกับแม่งน่าสงสัยว่ะไอ้แบ็คเนี่ยไอ้แบ็คเนี่ย
น่าดูมันวิ่งตามอันนี้นี่
ไอ้แบ็คน่าสงสัยไอ้แบ็คน่าสงสัย
เกตัวดีเลยแบ็คไอเกเนี่ยแบ็คด้วยเนี่ยแบ็ค
นี่มึงไม่เน้นทำภารกิจกัน มึงเน้นวิ่งวนกันเป็นวงกลมกันอยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ย
หายไปไหนคนนึง
หายไปไหนคนนึงเอางี้เอางี้เฮ้ยเราต้องช่วยกันใครเป็นไอ้เกอยากทำภารกิจเปล่าเดี๋ยวพาเดินไป
เรามีสี่หายไปหนึ่งคนไปด้วยไปด้วย
อ่ะใครอยากไปทำภารกิจใครไอ้เกอยากทำภารกิจ
ไปไหนมาไม่รู้
อย่า มึงกูรู้แล้ว
ไปไหนมา
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
วิ่งวนอย่างนี้มัน
สลับฟันปลากันอยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ยไปทำภารกิจไปทำภารกิจแยกกันไปทำภารกิจไอ้แบ๊กไอ้แบ๊ก
ไอ้เหี้ย ไอ้แบ๊ก ไอ้แบ๊ก ไอ้แบ๊กเอากูแล้ว
อะไรวะนี่
ทำอะไรได้บ้าง
อะไรวะนี่ อันนี้มันคืออะไร
เฮ้ยแล้วมันทำเชือกยังไง มันทำเชือกนี้ยังไงอะสายไฟอะ
กูรู้แล้ว
สายไฟมันทำยังไงอะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยภารกิจนี้ทำยังไงวะ
ไอ้สายไฟมันทำยังไงวะ
วงแดก
พูดไม่ได้แล้ว
กูเห็นซากคนแล้วเนี่ย
บอกเลยว่ามี คนเก่งๆคนหนึ่งได้ไอ้เหี้ย
อ้าว เราแพ้
อะไร
วะ
ใครอ่ะใครอ่ะ นั่นไง
คือยังไง
ตอนคือไอ้แบ็คใช่ไหม
ก็คือ มันไม่คือมันโดน
เฮ้ย
พอมันจบเลยไง
ถ้าจบก็จบเลยไง
เอาเหรอ
ใช่
เอาเพิ่งรู้นะเนี่ย กูตายแล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยวเรามาลองกันอีกทีนึงไหม
ไป
อย่าดูของเพื่อนนะดูแค่หน้าจอตัวเองนะ
ใครหนอ เอาละสิ เอาละสิ
ไปเป็นกลุ่มอ่ะกูอยู่เป็นกลุ่มอ่ะ อยู่เป็นกลุ่มมันปลอดภัย
ไม่
เมื่อกี้เดินแลบไปแป๊บเดียวยังไม่รอดเลย
ยังโดนโดนออก ไว้ใจไม่ได้จริง
เนี่ยไอ้สี่ตัวนี้มึงวนอะไรกันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยไปช่วยหน่อย
เฮ้ยช่วยทำภารกิจหน่อยดิมาห้องนี้ใครมีภารกิจห้องนี้บ้าง
อันนี้ไปด้วยกันนะครับ
ทำภารกิจ
ทำอะไรครับ
ถ้าอยู่ก็เห็นหมดอ่ะ
นี่ทำงานกลุ่มนะเนี่ย
โอเคทำภารกิจแล้วเอ้ยรอพร้อมๆกันนะใครอยู่ห้องนี้ตามมานี่ มากันสี่คน
แล้วกลุ่มสี่คนนี้ไม่ไปไหนเลย
ให้ไวโอเลตน่าสงสัยว่าอยู่ๆก็เข้ามาคนเดียว อยู่ๆก็เข้ามาคนเดียวอยู่กันเป็นกลุ่มเลย
กูยังยืนรูดการ์ดอยู่
มึงไป เล่นเกมกันแบบขี้กลัว
มันมีกี่ภารกิจวะเฮ้ย
ตามภารกิจอยู่นะ ใครยืนในห้องนี้ไม่ทำภารกิจซีซัวนะเฮ้ยใจเย็นดิใครเนี่ย มีคนตามมา
เฮ้ย
เอ้า
มีคนตามมา
แล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวกูลงไปบอก
ใครโดนก่อนใครโดนก่อน
กูรู้แล้ว
ไอ้นี่อีกแล้ว
ออกอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไม่มีบุญเลยมาพร้อมนะครับ1 2 3
ใช่
เอ้ยได้ยินพี่ไม่ได้ยินปอนเลยวะ แต่ไอ้ที่เรา ห้ามพูดอีก
ใช่ก็มีอยู่ น่าจะรู้มันมีเซนส์อ่ะ
แต่เก็บพี่ ตัวนี้แหละ
มา
สังเกตได้ ใครเดินโบด
ใครมาเนี่ย
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ใครมาเนี่ย
ไม่ใช่
ใคร อีกแล้ว
โอ้เดิม
ผู้ทำตัวน่าสงสัย
พูดที่ยังไง
อุ้ย
อดเล่นอีกแล้ว
ไอ้กินตามมาเมื่อกี้กูเห็นหลังไวๆไอ้ แก
ด้วย โอ้ อยู่ไหนกันหน้ามารวมกลุ่มกันหน่อยดิทำภารกิจได้ไหม
เมื่อกี้ปอนก็พูดอย่างนี้เลย
เฮ้ยหัวติดอะไรมาน่ะ ไม่มีอะไร อะไร
เ
เย้ย อะไรปอน
เฮ้ย
เฮ้ย dead body
เฮ้ย
dead body นู่น dead ไปแล้วนะ
ใคร
ขยับมาหน่อยพี่
ใครออกไป
ต้องดำน้ำใครเอาไอ้บอล
เฟดไปนู่นแล้ว ขยับ โอ้ย
ไม่ได้ความอะไรเลยมึงก็
ได้ยินกูไหมได้ยินกูไหม
ผมได้ยินผมไหม
ได้ยินกู
ได้ยินตัวเอง
มันลงไปเป่าฟองบ้าเปล่า
ได้ยินกูพูดอยู่
ผมได้ยิน มา
มา
ใช่ต้องใช่
ต้องใช่
ชัว
กูว่าใช่
กูว่าใช่ กูว่าใช่ กูว่าใช่
โจร
กำลังดูกล้องอยู่เลยปาดต่อหน้ากล้องเลย บอกเลยนะคนดู
ต่อหน้ากล้องใช่ไหม
เป็นการเล่น Among Us
มันดูกล้องได้เหรอ
ที่เราไม่เน้น ทำภารกิจหาเหวเกมเลยนะ
เดินวนกันอยู่เลย
นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนอยากให้เราไปเล่น Among Us ไหนๆอีกก็คอมเมนต์บอก
อย่าบอกนะว่าเล่น Among Us ในถ้ำอ่ะ
โอ้โหบอกแล้วกันว่าอยากให้ไปเล่นที่ไหนนะครับวันนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามกดแชร์คลิปวิดีโอไปเยอะๆด้วย ไป Among Us ใต้น้ำของเราใน EP แรก
ไป
1 2 3บ๊ายบาย
กูเท่สุดเว้ย
เป็นเทเลทับบี้เลยสัส